ทำยังไงให้เรามีพลังใจ ไม่มีวันจบสิ้นครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันครับ สวัสดีครับ ผมเทมส์เจ้าของเพจ Think ต่าง และนี่คือ สองศูนย์ห้าศูนย์ Podcast ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ สองศูนย์ห้าศูนย์ Podcast นะครับ วันนี้อยู่กับเทมส์เหมือนเดิมครับ ผู้เขียนหนังสือเป็นคนเงียบๆก็ได้เปรียบได้นะครับ หนังสือเล่มใหม่ของเทมเอง แล้วก็เจ้าของเพจ Think ต่าง by เธมส์นั่นเองนะครับ วันนี้เรื่องที่อยากจะเอามาชวนคุยกันฟังเนาะ ก็ก่อนอื่นต้องเอ่อบอกทุกคนก่อนว่าหายไปหนึ่งอาทิตย์นะ <laughs> เพราะว่ามีงานเปิดตัวหนังสือเล่มใหม่ของเทมเองนี่แหละนะครับ เป็นคนเงียบๆก็ได้เปรียบได้เนาะในวันเสาร์ที่ผ่านมา แล้วก็พอดีนะพอจบวันเสาร์เนี่ยเออก็มีอาการไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวเท่าไหร่นะครับ ก็เลยอ่ะพักผ่อนดีกว่าไม่ค่อยสบายนะครับ แต่ตอนนี้ดีและหายดีแล้วนะครับ โอเคก็วันนี้ครับเรื่องที่เทมอยากจะเอามาชวนคุยเล่าสู่กันฟังแล้วกันครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำยังไงให้ตัวเองมีพลังใจอ่ะได้อย่างไม่มีวันจบสิ้นนะ ผลิตพลังใจเข้ามาเติมได้บ่อยๆนะครับ แล้วก็ในวันที่เราเหนื่อยในวันที่เราท้อในวันที่เราล้าเนี่ย เรายังสามารถที่จะดึงตัวเองกลับมาได้ แล้วก็ก้าวข้ามผ่านวันแย่ๆเหล่านี้ไปได้จนเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะ เป็นพลังปกติของเราอ่ะ อ่า อย่างนี้ดีกว่านะครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็ที่คิดว่าเอาเรื่องนี้มาเล่า เพราะว่ามันก็กลางปีผ่านมาสัก มันเริ่มเข้าเดือน เดือนสิงหาแล้วด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นก็เราน่าจะเจออะไรกันหนักหนากันมาพอสมควรนะครับ ในช่วงครึ่งปีนิดๆแล้วใช่ไหมฮะ ก็อ่ะเลยเอาเรื่องนี้มาชวนคุยกัน จริงๆก่อนหน้านี้ต้องเล่างี้ครับว่าเทมได้มีโอกาสดูหนังเรื่อง Perfect Days นะครับ Perfect Days เนาะ ก็เป็นหนังญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งภาพยนตร์ตัวเนี้ยเขาก็ฉายเรื่องราวเล็กๆละกันในชีวิตธรรมดาธรรมดานะครับ ของคุณลุงขัดห้องน้ำคนหนึ่งเนาะ ซึ่งอาศัยอยู่ในโตเกียวนะครับ คุณลุงคนเนี้ยเขาชื่อว่าคุณลุงฮิรายามะนะ ซึ่งถ้าใครที่ดูหนังเรื่องเนี้ยแล้วชอบคือชอบนะ แต่ถ้าไม่ชอบคือไม่ชอบเลยนะครับ ทำไมเป็นแบบนั้นนะ ก็จริงๆนะ หนังเรื่องนี้มันจะฉายเหมือนนึกถึงภาพเหตุการณ์แล้วกันครับ เป็นเรื่องราวเล็กๆในชีวิตธรรมดาธรรมดาของพวกเราเนี่ยแหละ ตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้านะครับ จนแปรงฟันเข้านอนนะ ซ้ำไปซ้ำมา ซ้ำไปซ้ำมาทุกวันเลย ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์แบบนี้นึกออกไหมทุกคน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเห็นจากไอ้ภาพยนตร์เรื่องเนี้ยมันคือลูปของการใช้ชีวิตแบบ day to day ครับ ของคุณลุงที่เป็นคนขัดห้องน้ำในโตเกียวหรือว่าคุณลุงฮิรายามะนี่เอง ทีนี้สิ่งที่เทมคิดว่าน่าสนใจมากคือว่าไอ้ช่วงเวลาที่คุณลุงเขาตื่นเช้ามาตอนเช้าเนี่ยเขาจะตื่นมารดน้ำต้นไม้ที่ปลูกไว้ทุกเช้านะครับ ช่วงเวลาที่คุณลุงเขาเลือกเทปเนาะเขาจะฟังเป็นเทปครับทุกคนนะสำหรับวัยรุ่นยุคนี้อาจจะลองไป search ดูนะเทปเป็นยังไงนะครับ เปิดเทปฟังระหว่างขับรถไปทำงานอ่านะครับ คุณลุงมักจะ มี moment ที่ขัดห้องน้ำนะทำหน้าที่ของตัวเองใช่ไหมฮะขัดห้องน้ำอย่างขมักเขม้นนะทุกซอกทุกมุมอย่างเต็มที่ นะครับแล้วมันก็ยังมีช่วงเวลาที่ลุงเนี่ยได้ตื่นขึ้นมาอ่านหนังสือฟังเพลงสบายๆในวันหยุดแล้วก็ผล็อยหลับไป คือ พอเราเห็นไอ้ moment ง่ายๆในแต่ละช่วงเวลาเล็กๆเนี่ยนะครับเสี้ยวเวลาเล็กๆของคุณลุงคนนี้นะฮะในในภาพยนตร์เนี่ยนะ อยู่ดีผมก็รู้สึกว่าเออว่ะ บางครั้งเนี่ยเราก็อยากมีไอ้ช่วงเวลาที่มันเรียบง่ายเรียบง่ายสบายๆนะแค่ได้ตื่นขึ้นมาอ่านหนังสือฟังเพลงจิบกาแฟอย่างไม่เร่งรีบเนี่ยแบบเนี้ย ถ้ามันมีแบบนี้บ้างเนี่ยชีวิตมันคงมีความสุขดี นี่คือ เหมือนเขาเรียกว่าเศษ จะใช้คำว่าเศษดีไหมนะเหมือนแบบเป็นแวบหนึ่งอ่ะเป็นแวบหนึ่งของความคิดของเทมละกันที่มันผุดขึ้นมาเสมอเลยเวลาได้นึกถึงภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งที่อยากจะชวนเล่าสู่กันฟังก่อนคือ ผมยังจำ ได้ว่าอ่ามันจะมีช่วงเวลาหนึ่งน่าจะปกติแต่ละปีอะครับเทมจะชอบลางานไปเดินทางท่องเที่ยวแบบทริปยาวๆสักทริปหนึ่งเนาะประมาณสักสิบวันอะไรแบบเนี้ยนะครับก็จำได้เลยว่าเวลาที่เราได้ไปท่องเที่ยวเนี่ยโอ้มันมีความสุขมากเป็น moment ที่ดี happy มากเลยเนาะช่วงเวลาที่เราได้หลุดหายออกจากการทำงานไปประมาณสักสิบวันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอย่างนี้ครับทุกคน พอเราเริ่มหยุดมานานเข้า นะไอ้วันที่ สี่ ห้า อะไรเงี้ยก็แบบยังไม่อะไรนะยัง happy อยู่ใช่ไหมแต่ว่าพอเริ่มเข้าวันที่หกวันที่เจ็ดละมันเริ่มแบบหืมคันไม้คันมือนะฮะคันไม้คันมือแบบอยากทำงานเอออยากทำอะไรให้มันเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาบ้าง นะครับก็ ความรู้สึกนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งในความรู้สึกแปลกๆอีกสักแบบหนึ่งใช่ไหมซึ่งมันต่างกับแบบแรกเนาะแบบแรกเราอยากรู้สึกสบายนะอยากมีเวลาช่วงเวลาชิลๆในขณะที่แบบเนี้ยความรู้สึกแบบหลังเนี่ยคือเราอยากอยู่ดีเรากลับอยากทำงานขึ้นมาเฉยเลย นะครับมันเป็นเพราะว่า เราเรารู้แหละว่าเออการทำงานเนี่ยมันเหนื่อยกว่ามันปวดหัวกว่าจริงนะครับแต่ไอ้ความเหนื่อยเนี่ยที่ที่เรารับรู้กันเนี่ย มันนำถ้ามันนำมาสู่ผลลัพธ์ที่ดีซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่มีประโยชน์ต่อตัวเองต่อคนอื่นเนี่ยเรารู้ว่ามันจะทำให้ชีวิตเราอะมีความหมาย นะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งครับเทมก็เลยคิดว่าเทมอยากกลับมาทำงานให้มากเหมือนกันชีวิตมันคงจะเป็นชีวิตที่สนุกดี นะก็ที่เล่าสองเหตุการณ์นี้ให้ฟังนะครับจริงๆแล้วอยากจะพากลับไปที่เรื่องเอ่อภาพยนตร์ PerfectDay นิดนึงไอ้ วิธีการเล่าเรื่องของภาพยนตร์เรื่องนี้มันจะเป็นเหมือนการฉายอย่างที่บอกเนาะเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้าจนกระทั่งเข้านอนของของคุณลุงฮิรายามะใช่ไหมครับไอ้แบบเนี้ยเขาเรียกว่า slice of life เนาะคือการฉายเสี้ยวนะที่มันแบบถูกหั่นออกมาเนาะเป็นเสี้ยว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 ของเวลาในชีวิตออกมาให้เราเห็น นะครับ <coughs> ซึ่ง บางครั้งเนี่ย เทมเชื่อว่าเราคนที่รู้สึกอินกับภาพยนตร์เรื่องนี้เพราะไอ้ช่วงเวลาเสี้ยวเสี้ยวหนึ่งของแต่ละกิจกรรมที่เราทำเนี่ย มันคือเป็นแบบชีวิตที่โคตรธรรมดาเลยอะ ซึ่งคำว่าโคตรธรรมดามันเป็นเพราะว่าพวกเราทุกคนนะครับเราก็เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งไม่ต่างกันกับคุณลุงที่มาขัดห้องน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาที่เราทั้งบางครั้งเราก็เลยอยากทำงานหนักเพื่อสร้างประโยชน์ เพื่อสร้างความหมายใช่ไหมพอเราทำไปมากๆบางครั้งเราก็อยากจะพักแทนใช่ไหมเพราะเรารู้ว่าการพักมันนำมาซึ่งความสุขนะครับซึ่งมันก็กลับไปว่าพอบางครั้งเราพักมานานจนเพียงพอแล้วเราก็อยากจะกลับไปทำงานให้ดีให้เต็มที่อีกเหมือนกันใช่ไหมครับคือถ้าสังเกตไอ้มุมมองเหล่านี้ให้ดีอะครับ เราจะพบว่าที่คำว่าบางครั้งของเราเนี่ยบางครั้งเราอยากทำงานหนักบางครั้งเราอยากพักผ่อนบางครั้งเราอยากชิลมีเวลาสบายๆอย่างเงี้ยที่ไอ้คำว่าบางครั้งเนี่ยมันมันเกิดขึ้นเนี่ยแล้วมันมีความหมายเนี่ยก็เพราะว่ามันไม่ได้อยู่กับเราทุกครั้งนะครับทุกคน เราไม่ได้มีชีวิตแบบนั้นตลอดไปเราไม่ได้มีโมเมนต์แบบนั้นอยู่กับเราทุกวันแต่ว่ามันอยู่กับเราแค่บางช่วงเวลาแค่บางครั้งเท่านั้น ลองจินตนาการว่าถ้าเราต้องทำงานทุกวันตลอดเลยแบบไม่มีการได้หยุดเลยอย่างเงี้ยโอ้โหเราคงแบบขี้เกียจอะเป็นผมผมก็ขี้เกียจถูกไหมฮะหรือว่าถ้าบางเราต้องมาหยุดพักนะเดินไปท่องเที่ยวสมมติไปท่องเที่ยวเที่ยวมันทุกวันเลยนะครับไม่มีวันหยุดเลยนะฮะ เราก็เบื่อเหมือนกันนึกออกไหมเราคงแบบชินชาเบื่อ ทำไมมัน <tsk> แหมมันไม่มีอะไรให้แบบรู้สึกมีคุณค่าให้ได้ทำเลยนึกออกไหมครับคือถ้าบางครั้งมันกลายเป็นสิ่งที่มันเจอในทุกครั้งเนี่ยผมว่า ช่วงชีวิตของเรามันคงน่าเบื่อมากๆนะซึ่ง ที่อยากจะเน้นคำว่าบางครั้งเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าคำว่าบางครั้งเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ มันเหมือนกับ เป็นช่วงเวลาที่เราได้รับรางวัลอะไรสักอย่างหนึ่งนึกออกไหมฮะ ซึ่งรางวัลที่ว่าเนี่ยมันคือรางวัลที่เราไม่ได้พบเจอบ่อยๆใช่ไหมครับอ่าเมื่อเราได้รับได้เจอได้ทำมันก็เลยรู้สึกดีใช่ไหมเพราะว่าเราอาจจะเจอมันแค่บางครั้งเท่านั้นทีนี้ที่พาลากไอ้คำว่าบางครั้งมาสักพักนึงเนี่ยนะเพราะอยากจะ ชวนนึกภาพนึกโมเมนต์ของตัวเองกันตามดูนะครับสิ่งที่อยากจะเล่าสู่กันฟังคือผมเคยอ่านหนังสือชื่อ The Awaken นะครับ The Giant Within นะครับอ๋อขอโทษ Awaken the Giant Within นะครับของ tonyrobbins นะคุณ tonyrobbins เนี่ยเป็นโค้ชชื่อดังนะครับโค้ช Executive ชื่อดังแล้วก็เขาก็จะเก่งในเรื่องของ เอ็น แอล พี ด้วยนะ Neuro Linguistic Programming นะครับก็เป็นศาสตร์การ coaching ด้านการพัฒนาตัวเองแบบหนึ่งนะครับซึ่ง คุณ tonyrobbins เนี่ยเขาพูดถึงคำว่ารางวัลไว้แบบนี้ครับในหนังสือแล้วเขาบอกว่ารางวัลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนให้คนเดินไปข้างหน้าครับแล้วก็ทำให้คนรู้สึกมีความสุขอย่างสม่ำเสมอซึ่งถ้าเราสามารถออกแบบกระบวนการให้รางวัลตัวเองเป็นเนี่ยเราจะทำให้ตัวเองเนี่ยเดินหน้าไปได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็มีความสุขอย่างสม่ำเสมอด้วย วันนี้ครับผมเลยอยากจะชวนทุกคนมาคุยกันถึงกระบวนการในการสร้างวิธีการให้รางวัลให้กับตัวเอง สร้างโมเมนต์ของบางครั้งที่ทำให้ จากความน่าเบื่อมันกลายมาเป็นความมีไฟ จากความหดหู่ความหดเหี่ยวความเหี่ยวของเราเนี่ยนะฮะให้มันกลับกลายมาเป็นสิ่งที่มีพลังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยกลยุทธ์การสร้างวิธีการให้รางวัลกับตัวเองให้ถูกต้อง นะเวลาพูดถึงเรื่องของกระบวนการให้รางวัลนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลักๆอยู่สองรูปแบบนะครับ rewarding system คือแบบแรกเขาเรียกว่า fixed reward เนาะ fixed reward คืออะไรก็เป็นการให้รางวัลแบบ fixed อะ fixed ก็คือคงที่แบบชัดเจนนึกออกไหมครับเช่นถ้า ทำอะไรสำเร็จแล้วจะได้อะไรอ่านี่คือ pattern เนาะเช่นถ้าสอบได้เกรดสี่เอ้ยเดี๋ยวซื้อเกมให้อ่า ถ้าทำยอดขายได้ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน จะได้รับเอ่อ incentive หนึ่งพัน บาทเอออะไรแบบนี้นี่คือเอ่อการให้รางวัลแบบ fix ก็คือถ้าคุณทำได้คุณได้แน่ๆหรือว่าอย่างง่ายๆก็ได้ครับเช่นถ้าทีมงานเราสามารถทำตามเป้าหมายได้สำเร็จไม่ว่าจะเป้าหมายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะชื่นชมเขาทุกครั้งไอการชื่นชมเนี่ยก็เป็น fixed reward แบบหนึ่งนึกออกไหมคือถ้าเขาทำได้เขาจะได้สิ่งนี้ถ้าเราทำได้เราจะได้สิ่งนี้นี่คือ reward แบบ fixed reward นึกออกไหมครับนี่คือประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่สองครับเราเรียกมันว่า variable reward เนาะ variable คืออะไรครับก็ผันแปรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะ reward ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบ random ครับ คือพูดง่ายๆว่าต่อให้เราทำได้ดีสร้างผลลัพธ์ได้ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้รับรางวัลไม่ได้หมายความว่าเราจะได้รับการชื่นชมทุกครั้งไปนะครับซึ่งทั้ง fixed reward เนาะหรือว่า variable reward เนี่ยมีทั้งข้อดีข้อเสียนะที่เป็นเอ่อก็ขึ้นแล้วแต่การเลือกใช้นะครับเอาแบบแรกก่อนก็ได้เนาะแบบ fixed reward เนี่ยคือพอมัน fix เนี่ยมันก็ดูแฟร์ดีถูกไหมก็อ่ะคุณทำได้คุณก็ได้ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมาะกับการเอาไว้ใช้สร้าง pattern ทางความคิดให้กับตัวเองครับแล้วก็สร้าง pattern ทางความคิดให้กับคนอื่นอ่ะเหมือนสร้างนิสัยอ่ะอ่านะถ้าคุณอยากจะทำให้คนรู้ว่าเขาต้องทำอะไรเพื่อให้ได้รางวัลหรือให้ได้รับคำชื่นชมเนี่ยกระบวนการตัวเนี้ยก็จำเป็นนะครับซึ่งข้อดีก็คือมันค่อนข้างชัดเจนใช่ไหมอย่างที่บอกแต่ว่าข้อเสียก็คือว่าถ้าใช้มันจนบ่อยๆจนเป็นปกติอะครับคือพอมัน fix ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเออมันคาดเดาได้อะ มันคาดเดาได้ไปหมดเลยอะทำดีก็ได้รับคำชมอ่ะเดี๋ยวก็ได้รับคำชมแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยความ sensitive ต่อ รางวัลที่ได้หรือว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันจะอาจจะลดลงจนบางทีมันอาจจะชินชาก็ได้นะเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องของ rewarding system ในแบบแรกนะครับแบบที่สองครับแบบที่สองนะก็คือเรื่องของ variable reward ใช่ไหมซึ่งมันก็คือการให้รางวัลแบบค่อนข้างอ่า random แหละเพิ่มหลักการมันคือการเพิ่ม factor ที่มีความคาดเดาไม่ได้เข้าไป นะครับทำให้เวลาถ้าเราได้รับอะ เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะรู้สึกดีขึ้นมากมากกว่าปกติเพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้ว่าเราจะได้รับมันทุกครั้งเนอะไหมเวลาเราได้เราเลยรู้สึกดีมากมากกว่าปกติ นะครับหรือว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ variable reward ก็คือมันป้องกันสำหรับคนที่มีอีโก้ครับทุกคน คือหลายครั้งเนี่ยเรามักจะพอเราได้รับอะไรดีๆทำได้ดีได้ได้ผลดีได้คำชมได้รางวัลตลอดเวลาเนี่ยบางทีมันเป็นการสร้างอีโก้ให้กับคนคนหนึ่งขึ้นมานะครับซึ่งการให้รางวัลแบบ variable เนี่ยมันอาจจะช่วยลดอีโก้ตรงเนี้ยลงได้เพราะว่ามันไม่ได้หมายความว่าคุณต้องได้สิ่งที่ดีเลิศคุณจะต้องได้รางวัลแบบนั้นตลอดเวลานะครับคือเอาง่ายๆอย่างการชมก็ได้คือเราถ้าสมมุติว่าเราเลือกชมแค่บางครั้งเนี่ยนะมันอาจจะเป็นการช่วยลดอีโก้ก็ได้นะว่าอ๋อก็รู้แหละว่าคุณทำได้ดีคุณทำผลงานได้ดีแต่ครั้งนี้ฉันคิดในใจแล้วว่าฉันจะไม่ชมถ้าเราเป็นหัวหน้าแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวบางคนอาจจะรู้สึกเหลิงหรือว่าภาคภูมิใจในตัวเองเกินไปจนไม่ได้พัฒนาตัวเองอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งใน อีกหนึ่งรูปแบบของการให้ reward นะซึ่งที่พูดให้เอา concept นี้มาเล่าให้ฟังเนี่ยนะขอพากลับไปที่ไอ้บางครั้งก่อนคำว่าบางครั้งที่เทมบอกเนี่ยมันคือ reward ถูกไหมซึ่งถ้าเราสามารถหยอดคำว่าบางครั้งเนี่ยเข้าไปในทุกช่วงชีวิตของเราได้ นะครับถ้าเราเข้าใจเรื่องหลักการตัวเนี้ยเราสามารถที่จะออกแบบนะไอ้บางครั้งของเราเนี่ยให้มันเป็นรางวัลต่อชีวิตของตัวเองได้ในทุกๆวันเหมือนกันนะครับเพื่อให้ชีวิตธรรมดาธรรมดาของเราเนี่ยมีความสุขได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็รักษาพลังขับดันชีวิตในด้านดีเอาไว้ไม่ให้สูญหายไปได้นะคือลองนึกตามทำแบบนี้ครับเราสามารถกำหนด Fixed Reward ให้กับตัวเองเพื่อสร้างนะไอ้บางครั้งเนี่ยในทุกๆวันก็ได้เช่นเฮ้ย การกำหนดเอ่อ condition บางอย่างว่าถ้าฉันทำงานเอ่อเสร็จฉันจะกินกาแฟหนึ่งแก้วอร่อยๆหรือว่าถ้าฉันออกกำลังกายเสร็จฉันจะได้เล่นเกม เมื่อฉันทำงานเสร็จฉันจะได้กินข้าวอร่อยๆเออคือถ้าเรามีการสร้าง pattern ทางความคิดแบบเนี้ยนะครับเพื่อสร้าง moment ของบางครั้งเนี่ยให้มันเกิดขึ้นมาในแต่ละวันเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเรามี แรงจูงใจเราได้รับการเติมเต็มได้รับรางวัลบางอย่างในทุกๆวันเสมอ นะครับซึ่งสิ่งนี้จะช่วยทำให้เราเนี่ยสร้างพฤติกรรมที่ทำให้ตัวเองเอื้อต่อการเติบโตได้ทีละเล็กทีละน้อยไปเรื่อยๆนี่คือแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองก็ได้ครับ variable reward ใช่ไหมครับถ้าเอา variable reward เนี่ยมาใช้กับการสร้างบางครั้งในชีวิตให้มันมีความ random เข้าไปหน่อยเนาะเช่นสมมุติว่า วันเสาร์อาทิตย์ หยุดถูกไหมหยุดใช่ไหมครับ การค้นหากิจกรรมที่น่าสนใจทำในช่วงวันหยุดเนี่ยเออก็เป็นเรื่องที่น่าที่ที่ดีใช่ไหมไม่รู้หรอกครับว่ามีกิจกรรมอะไรในอาทิตย์ไหนบ้างแต่ว่าถ้าเจอก็รีบจอง นะมีจัด ก็ไม่รอไม่ไม่รอช้าที่จะไปอ่ะนะถ้ามันมีคอนเสิร์ตอยู่ดีมีงานดูงานศิลปะ exhibition set up ของศิลปินคนไหนมา set up ไว้ นะเราก็ไปเลยนะครับกำหนดช่วงเวลาให้ตัวเองได้ไปดูเรื่องพวกนั้นบ้างในบางครั้ง นะครับซึ่งการที่เราเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอกับไอ้ความคาดเดาไม่ได้เราเนี่ยเนาะมันก็ทำให้เรามีชีวิตในแง่ที่มีความสุขได้เพราะว่าเราแรนดอมอะว่าเราได้เจอเรื่องอะไรที่มันเป็นการพักผ่อนในช่วงสัปดาห์นั้นบ้างนึกออกไหมครับซึ่งบางทีมันอาจจะไม่มีก็ได้แต่ว่าถ้ามันมีเมื่อไหร่อะเมื่อนั้นอะเราน่าจะมีความสุขมากๆที่เราได้มีโอกาสไป ทำกิจกรรมเหล่านั้นในวันหยุดของเรา จากทั้งหมดที่เล่าไปครับเทมว่าเมื่อเราเรียนรู้ที่จะ เข้าใจความหมายของ โมเมนต์เล็กๆอ่ะหรือว่าไอ้คำว่าบางครั้งเนี่ย เมื่อเรา เริ่มเข้าใจวิธีคิดว่าเราจะสร้างไอ้บางครั้งเนี่ยขึ้นมาได้ยังไง นะครับเมื่อเรารวมสองสิ่งนี้เข้าด้วยกันเนาะทั้งการเข้าใจความหมายแล้วก็การรู้วิธีที่จะสร้าง คำว่าบางครั้งขึ้นมาได้เนี่ย เราจะสามารถออกแบบให้ชีวิตของพวกเราอะครับมีพลังใจได้อย่างไม่มีวันจบสิ้นครับและนี่ก็คือทั้งหมดที่เทมจะเอามาเล่าให้ฟังใน สองศูนย์ห้าศูนย์ Podcast ในวันนี้นะครับก็หวังว่าจะชอบเนาะถ้าชอบรูปแบบในการเล่าแบบนี้นะครับมี story แล้วก็ค่อยเอา concept เอาแนวคิดมาผสมผสานกันพร้อมกับ ประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แบบนี้ที่จะมาเล่าให้ฟังในทุกๆอาทิตย์นั่นเองนะครับก็ก่อนจะจากกันไปนะครับฝากหนังสือเล่มใหม่ของเทมอีกครั้งหนึ่งครับเป็นคนเงียบๆก็ได้เปรียบได้ครับชีวิตง่ายขึ้นเห็นๆแค่ใช้จุดเด่นของ introvert ให้ถูกทางนั่นเองก็จริงๆขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับเพราะว่าหนังสือเพิ่ง ขึ้น bestseller อยู่ในอันดับที่สิบสี่เนาะสูงสุดในช่วงวีที่ผ่านมานะครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่เห็นว่าหนังสือเล่มนี้เป็นประโยชน์นะครับยังไงก็ถ้าใคร สนใจนะลองไปหากันได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปครับไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็ด Book นายอิน คิโนคุริยะและ บี ทู เอส ครับวันนี้ไว้ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่ครั้งถัดไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ